ว้ายนาฬิกากันเลยนะครับครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับได้เลยจ้า
เกร็ดความรู้อาเซียน เกร็ดความรู้ประเทศเวียดนาม ชุดประจำชาติ ชุดประจำชาติของเวียดนามเรียกว่าอ้าวใหญ่ เป็นเสื้อคลุมยาว ตกติดขาแขนยาวทำจากผ้าไหมสวมกางเกงขายาวไว้ด้านใน ผู้ชายนะจ๊ะเขาจะสวมหมวกที่ทำจากผ้า ผู้หญิงจะสวมหมวกงอบเรียกว่านันลา อาหารประจำชาติ เฝอ มีลักษณะคล้ายก๋วยเตี๋ยวน้ำของไทยแต่ต่างกันตรงเส้นน้ำซุปและเครื่องเคียง เส้นของเฝอเนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะ ส่วนเครื่องเคียงจะเป็นผักสดต่างๆนะจ๊ะ ดอกไม้ประจำชาติ ดอกบัวหลวงเป็นดอกไม้ที่อยู่ในวงของทันไม้น้ำโดยดอกจะชูขึ้นพ้นผิวน้ำแหล่งดอกบัวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในเวียดนามเนี่ยนะเขาก็จะอยู่ที่ทะเลสาบโฮไต สัตว์ประจำชาติ กระบือ พบได้ทั่วไปทางตอนใต้ของประเทศเป็นสัตว์ที่มีคุณค่ามากนะจ๊ะสำหรับชาวเวียดนามเนี่ยเขาถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของตัวเองเลย การทักทาย ชาวเวียดนามเนี่ยนะจ๊ะเขาก็จะทักทายกันด้วยความอ่อนน้อม อาจจะยื่นมือสองข้างไปสัมผัสกันหรือโค้งศีรษะเล็กน้อยนะจ๊ะ ประเพณีและวัฒนธรรมที่สำคัญนะจ๊ะ ระดำหมวกเวียดนาม ระดำหมวกเวียดนามเป็นการแสดงพื้นเมืองของเวียดนาม นักแสดงจะเป็นผู้หญิง หมวกที่ใช้ในการแสดงคือหมวกงอบ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชาวเวียดนามนะจ๊ะ หุ่นกระดอกน้ำ หุ่นกระดอกน้ำเป็นการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวเวียดนามเลย ผู้เชิดหุ่นเนี่ยจะแช่อยู่ในน้ำด้านหลังฉากมูลี่ ใช้ไม้ไผ่ในการเชิด โดยตัวหุ่นเนี่ยจะอยู่ที่ปลายไม้ไผ่และมีกลไกในการเชิดอยู่ใต้น้ำ โรงละครสลัดแสดงหุ่นกระดอกเนี่ยจะอยู่ที่กรุงฮานอยนู่นเลย